นกกระยาง ลายไทยดอกบัว อัญมณี ซิลกัง โปเกมอนนกกระยาง ซิลกังเป็นโปเกมอนนักสร้างรังผู้ละเอียดละออ มันใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตไปกับการหาสิ่งสวยงามมาสร้างให้รังของมันงดงาม หากนำของประดับที่มีค่าไปให้ซิลกัง มันจะมอบหินสีแดงที่งอกออกมาจากตัวของมันให้ ซึ่งภายในก็เป็นสิ่งมีค่าเช่นเดียวกัน สายันสวัสดิ์ครับเหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์ชาวไทย ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ภูมิภาคซูวันน่า โปรเจกต์โปเกมอนประเทศไทย พบกับหนึ่งในโปเกมอนจากกลุ่มโปเกมอนโชคลาภผู้เป็นตัวแทนการแลกเปลี่ยนและการสักการะ ซิลกัง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของคอมเมนต์นี้นะครับ น้องคือผู้โชคดีคนที่สองจากซีซั่นที่สอง ที่สามารถนำไอเดียของตนเองเข้ามาเป็นหนึ่งในโปเกมอนทางการของภูมิภาคสุวรรณาได้สำเร็จ โดยผู้คัดเลือกก็คือเจ้าของคนที่นำเอาคอมเมนต์นี้ไปสร้างเป็นภาพอย่างน้องแพรครับ ซึ่งเหนือยิ่งไปกว่านั้น โปเกมอนตัวนี้กลับมีกลุ่มประเภทโปเกมอนไว้รองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือกลุ่มโปเกมอนโชคลาภที่จะมีการเปิดตัวในอนาคต ยังไงก็ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ โปเกมอนก็เหมือนกับสัตว์ทั่วไป แต่ละสายพันธุ์แต่ละชนิด มักมีสัญชาตญาณในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน บางสิ่งก็มีเหตุผล บางสิ่งก็ยังหาคำตอบไม่ได้ อย่างในกรณีของซิลกัง มันคือโปเกมอนนกกระยางที่มีนิสัยตามพันธุกรรมในการสร้างรังของตนเองให้สวยสดงดงามที่สุด โดยเครื่องประดับหลากหลายชนิด การทอกิ่งไม้และเศษหญ้าให้เป็นรัง ที่มีระเบียบเสมือนว่ามันไม่ได้สร้างมาจากฝีมือของสิ่งมีชีวิตบนโลกด้วยซ้ำ ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าการสร้างรังที่สวยงามวิจิตรการตาขนาดนี้ของซิลกัง มีเหตุผลเพื่ออะไร มันอาจจะแค่ชอบความสวยงามเพียงเท่านั้น แต่ที่แน่ๆคือซิลกังที่อยู่ภายในรังอันสวยงาม มักเก็บซ่อนไอเทมหินมีค่าไว้ภายในศิลาหินอัญมณีสีแดงที่งอกออกมาใกล้กับหางของมัน ซึ่งซิลกังก็ไม่ใช่พวกหวงของขนาดนั้น มันจะยกหินศิลาสีแดงนี้ให้กับผู้ที่นำเอาเครื่องประดับตกแต่งที่สวยงามถูกใจมันมาให้ แต่ผู้ที่ได้รับหินสีแดงนั้นไป จะไม่มีทางรู้ว่าภายในนั้นบรรจุไอเทมอะไรเอาไว้ จนกว่าจะมีการทุบให้แตกออก และถ้ากำลังคิดสิ่งไม่ดีอย่างการแอบขโมยหินสีแดงมาทุบดูไอเทมภายใน ก็ขอให้หยุดความคิดนั้นไว้เพียงเท่านั้น เพราะหากไม่ได้เกิดจากการเต็มใจมอบให้ของซิลกัง ภายในหินนั้นก็จะไม่ปรากฏไอเทมใดๆเลยซิลกังเคยมีประวัติศาสตร์อันเลวร้ายอยู่ช่วงหนึ่ง กองกำลังซาริมะเคยพยายามที่จะจับเอาซิลกังจำนวนมากมาเลี้ยงไว้ในโรงงานแบบปิด เพื่อหวังไอเทมมีค่าจากหินสีแดงของมัน แต่ก็อย่างที่เรารู้กันว่าหินนั้นจะปรากฏไอเทมมีค่าก็ต่อเมื่อซิลกังเต็มใจมอบให้ ไม่ว่ากองกำลังซาริมะจะบังคับใช้วิธีการใดก็ตาม พวกเขาก็ได้แค่เปลืองงบประมาณไปอย่างมากมาย โดยที่ไม่ได้มีสิ่งใดตอบแทนกลับมาเลย การอุทิศชีวิตมากมายของซิลกังจึงจบลง ด้วยว่าการทดลองเพื่อรับเอาผลประโยชน์อันมหาศาลนี้ไม่เป็นผลสำเร็จ ซิลกังจึงถูกปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติเช่นเดิม ทุกคนเคยฟังนิทานเรื่องห่านกับไข่ทองคำไหมครับ ที่พูดถึงความโลภของคนที่อยากได้ไข่ทองคำจากห่านมากขึ้น จนตัดสินใจทำเรื่องแย่ๆอย่างการผ่าท้องห่าน แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้รับอะไรมาเลย สิ่งนั้นได้เกิดขึ้นกับกองกำลังซาริมะและพวกซิลกัง เพียงแต่นิทานของกองกำลังซาริมะไม่ได้อุทิศห่านแค่ชีวิตเดียว แต่ต้องอุทิศชีวิตของซิลกังจำนวนมากโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่ก็โชคยังดีนะครับ ที่ท้ายที่สุดแล้วซิลกังได้ถูกปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ หวังว่าเวรกรรมที่กองกำลังซาริมะทำจะถูกคืนสนองอย่างสมน้ำสมเนื้อแล้วกันนะครับ แนวทางการออกแบบซิลกังแน่นอนว่าเราใช้ต้นแบบหลักมาจากภาพของน้องแพรก่อน แต่เราไม่ได้อยากให้คอนเซปต์ของดอกบัวซ้ำกับพิทุจิครับ จึงได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของดอกบัวให้กลายมาเป็นลายไทยดอกบัวแทน หินสีแดงด้านหลังตรงนี้ก็คืออัญมณีมีค่าที่จะสุ่มไอเทมออกมานะครับ ส่วนสีสันที่เลือกใช้สีชมพูเพราะมันทำให้มีความรู้สึกถึงธาตุพลังจิตครับ ในส่วนของการออกแบบอาจจะไม่มีอะไรมาก แต่มีสิ่งที่ผมอยากจะเล่าเกี่ยวกับซิลกังครับ นั่นก็คือการได้มาซึ่งไอเทม วิธีการนั้นก็คือโปเกมอนเทรนเนอร์จะต้องมีสิ่งสำคัญสองอย่าง หนึ่ง ก็คือซิลกัง จะต้องจับซิลกังให้ได้ก่อนครับ และ สอง ต้องมีท่า ที เอ็ม Secret Power ท่านี้เป็นท่าที่สามารถเปลี่ยนต้นไม้ใหญ่หรือถ้ำขนาดเล็กให้กลายเป็นพื้นที่พักอาศัยส่วนตัวได้ ผมชอบฟังก์ชันนี้มากเลยครับ ตอนที่เล่นเกมโปเกมอน เราสามารถสร้างที่อยู่อาศัยส่วนตัวจากการตกแต่งสิ่งต่างๆได้ แต่ตอนนั้นรู้สึกเหมือนกับว่ามันทำได้แค่ตกแต่งแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ผมจึงอยากนำไอเดียนั้นกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ หากเราสร้างที่อยู่ส่วนตัวขึ้นมาได้แล้ว ให้นำเอาซิลกังที่จับได้ไปปล่อยไว้ในห้องนั้น ทุกๆหนึ่งสัปดาห์ของเวลาในเกม ซิลกังจะมอบหินสีแดงให้กับเรา โดยไอเทมที่ได้จะเป็นแบบสุ่มนะครับ ขึ้นอยู่กับการตกแต่งห้อง ยิ่งมีของตกแต่งห้องที่สวยงามด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่มีมูลค่าสูงเท่าไหร่ ผลลัพธ์ของการสุ่มไอเทมจากการทุบหินสีแดงก็จะยิ่งมีค่ามากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเรานำซิลกังสองตัวไปปล่อยไว้ในห้องเดียวกัน เราก็จะได้ไข่ของซิลกังรุ่นถัดไปมาด้วยครับ ซิลกังประเภทพลังจิตและบิน นิสัย รักสวยรักงาม ส่วนนี้คงไม่ต้องอธิบายนะครับ เพราะได้ฟังเรื่องราวของมันมาเยอะแล้ว สอง ขยัน อันนี้ก็แทบไม่ต้องอธิบายแล้วเหมือนกันครับ การทำรังทั้งวันและทุกวันของมันเป็นตัวการันตีความขยันของมันได้เป็นอย่างดีครับ ซิลกังหมายเลข ศูนย์ห้าหก ความสูง เจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัม Ability Magic Bounce สะท้อนผลของท่าเปลี่ยนแปลงค่าสถานะกลับไปยังอีกฝั่ง สอง Rockhead ไม่ได้รับความเสียหายสะท้อนกลับจากท่าของตนเอง Ability ทั้งหมดที่เลือกมานี้ก็เพื่อความเหมาะสมของสตอรี่ของซิลกังนะครับ ประมาณว่าเป็น Ability ที่ช่วยป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับหินของมันครับ สถานที่ที่สามารถพบซิลกังได้ได้แก่ถนนหมายเลข เก้าศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าสี่ศูนย์ และ เก้าสองเก้า จะสังเกตว่ามีทั่วภูมิภาคเลยนะครับ นั่นก็เพื่อให้เห็นว่าทุกคนสามารถได้รับไอเทมจากซิลกังได้อย่างเสมอภาค ดังนั้นซิลกังจึงเป็นโปเกมอนโชคลาภที่ไม่ได้จำแนกแยกออกตามเขตการปกครอง แต่เป็นหนึ่งในโปเกมอนไม่กี่ตัวที่มีอยู่ทั่วภูมิภาคนะครับ และสุดท้ายคือสายวิวัฒนาการครับ ซิลกังเป็นโปเกมอนอีกหนึ่งตัวที่เป็นโปเกมอนร่างเดี่ยวนะครับ มันไม่มีการวิวัฒนาการครับ มาถึงการเปิดเผยแผนผังเมืองกันดีกว่าครับ วันนี้เรามารู้จักกับเมืองถัดไป ขอต้อนรับสู่ภูเก็ตไอแลนด์ เมืองแห่งการท่องเที่ยว เนื่องจากภูเก็ตไอแลนด์เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่โด่งดังเรื่องชายหาด รอบเมืองโดยส่วนใหญ่จึงประกอบด้วยหาดทราย และจุดพักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยว ดังนั้นจึงมีพืชประเภทต้นมะพร้าวและต้นปาล์มเกิดขึ้นด้วยครับ ภาพรวมของเมืองก็จะเน้นไปที่โรงแรมและห้างสรรพสินค้านะครับ และแน่นอนว่าตามเนื้อเรื่องแล้ว เมืองแห่งนี้เป็นเมืองแรกที่เราจะสามารถประกวดความงามโปเกมอนได้ โรงงานที่เมืองแห่งนี้คือโรงงานอัญมณีครับ ซึ่งในอดีตที่นี่ก็คือสถานที่ที่เคยกักกันซิลกังมาก่อน ก่อนที่โปรเจกต์นั้นจะล้มเหลว และสร้างเป็นโรงงานผลิตเจวเวลรี่แทน ณ โรงเรียนในเมืองแห่งนี้ให้เตรียมความรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและภัยพิบัติไว้นะครับ ในส่วนของภาพลักษณ์ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ยังไม่ต้องรู้สึกผิดหวังกับเมืองนี้นะครับ เพราะตอนนี้ผมเบาใจลงมากเลย เนื่องจากผู้ติดตามตัวยงของช่องเรา มีความสามารถสูงมากในการสร้างสรรค์แผนที่ให้ออกมาสวยงาม และทุกคนก็จะได้เห็นผลงานนั้นในอนาคตอีกไม่ใกล้ไม่ไกลนี้แน่นอนครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแผนผังเมืองทั้งหมดที่ได้มีการเปิดเผยไปก่อนหน้านี้แล้ว ผมก็จะขอร้องให้เหล่าผู้ติดตามฝีมือฉกาจเหล่านั้นช่วย rework แผนผังทั้งหมดให้อีกครั้งหนึ่งครับ รอดูความสวยงามนั้นได้เลยนะครับ ในเมื่อเมืองไม่มีอะไรแล้ว งั้นเราก็จะไปแนะนำ เอ็น พี ซี ของเมืองนี้กันครับ บนสุดด้านซ้ายนี่คือบ้านของรินครับ รินประกอบอาชีพเป็นมัคคุเทศก์ด้านประวัติศาสตร์ ดังนั้นจึงทำให้เราไม่สามารถพบกับเธอได้ในบ้านหลังนี้ แต่เธอจะไปรอเราอยู่ที่ทางเข้าพื้นที่โบราณสถานเขาวงกตบาวิครับ และเธอก็จะเป็นคนมอบตั๋วเข้าพื้นที่ให้กับเราด้วย ถัดลงมาเป็นบ้านที่อยู่ติดกับโปเกมอนเซ็นเตอร์ นี่คือบ้านของอานิครับ เขาคือสุดยอดนักตกปลาที่จะมีหน้าที่ในการมอบเบ็ดตกปลาระดับสูงสุดให้กับเราครับ บ้านหลังต่อไปคือบ้านที่อยู่ท่ามกลางแหล่งท่องเที่ยว นี่คือบ้านของสุภวิทย์ เขาคนนี้คือเจ้าของธุรกิจเดินเรือที่โด่งดัง ทันทีที่พบกับพีต้า เขาก็จะชื่นชมเด็กหนุ่มผู้กล้าหาญอย่างมาก ก่อนที่จะเล่าให้กับพีต้าฟังว่า หากในวันหนึ่งที่ต้องเดินทางไปที่สุสานเรือหางยาว เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือแม้แต่โปเกเด็กซ์จะไม่สามารถใช้งานได้เลยด้วยสภาพอากาศทางทะเลที่แปรปรวน เขาจึงได้มอบไอเทมพิเศษที่จะทำให้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดของพีต้ายังคงใช้งานได้เมื่อไปถึงที่นั่น บ้านหลังต่อไปครับ นี่คือบ้านของจีเนล เขาคือผู้เชี่ยวชาญและแฟนพันธุ์แท้ในการประกวดความงามโปเกมอน มีประสบการณ์ทั้งในฐานะผู้เข้าแข่งขันและคณะกรรมการ หากเข้าไปคุยกับจีเนล เขาจะมอบโปล็อก ไอเทมสำคัญสำหรับนักประกวดความงามโปเกมอน แล้วยังแถมเบอร์รี่ที่มีผลในการเสริมสร้างความสวยงามในด้านต่างๆให้กับโปเกมอนด้วยครับ และบ้านหลังสุดท้ายที่อยู่บนเนินทรายสูงนอกเขตแผ่นดิน นี่คือบ้านของแจ๊ส ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานของภูมิภาคซูวันนา มีบุคคลสำคัญมากมายเกิดขึ้น ซึ่งแจ๊สก็เป็นหนึ่งในนั้น ตัวเขาเคยเป็นอดีตสี่จตุรเทพมาก่อน แต่เขาตาสว่างหลังจากได้รับรู้ถึงความชั่วร้ายที่แท้จริงของกองกำลังซาริมะ เจ้าตัวจึงหนีมาอยู่เกาะโดดเดี่ยว เพื่อที่จะคอยชี้แนะให้กับเทรนเนอร์หน้าใหม่ ในการพิชิตจตุรเทพรุ่นปัจจุบัน ด้วยการเป็นคู่ซ้อมมือให้ ในจุดนี้จะเข้าไปท้าสู้หรือไม่ท้าสู้ก็ได้นะครับ ไม่ได้บังคับ ซึ่งตัวแจ๊สเองจะมีฝีมือที่ไม่ธรรมดาเลย ทั้งยังเป็นผู้ที่ใช้โปเกมอนสภาพอากาศด้วย การท้าสู้จึงไม่ต่างกับการท้าสู้กับยิมเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนี้คือภูเก็ตไอแลนด์ เมืองแห่งการท่องเที่ยว ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอ็น พี ซี ของเราทุกคนด้วยนะครับ ที่ได้ request เข้ามา
หากใครต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคสุวรรณาโปเกมอนประเทศไทย สามารถพิมพ์แจ้งชื่อของตนเองลงในคอมเมนต์ใต้คลิป บอกเล่าถึงภารกิจที่ตนเองอยากจะทำต่อตัวละครเอก เช่น การท้าสู้ การช่วยเหลือ การแนะนำ การมอบไอเทม หรือแม้แต่การแลกเปลี่ยนโปเกมอน สามารถพิมพ์สิ่งที่ต้องการทำได้อย่างเต็มที่ แต่ภารกิจอาจมีการปรับเนื้อเรื่องให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ
ก่อนจะจบในวันนี้ผมขอพูดถึงกลุ่มโปเกมอนโชคลาภซะหน่อยแล้วกันนะครับ โปเกมอนกลุ่มนี้ inspiration มาจากนิสัยความเชื่อของคนไทย ที่มีต่อสิ่งต่างๆ พูดง่ายๆก็คือการบนบานศาลกล่าวนั่นแหละครับ ผมจึงสร้างกลุ่มโปเกมอนที่ตอบรับความเชื่อของผู้คนขึ้นมา ด้วยวิธีการบูชาในรูปแบบต่างๆ อย่างในกรณีของซิลกัง ก็เป็นการบูชาด้วยการสร้างที่อยู่อาศัยให้สวยงาม ยิ่งสวยงามเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าตอบแทนสูงเท่านั้น ซึ่งในอนาคตโปเกมอนที่มาจากกลุ่มนี้ก็จะมีวิธีการสักการะแบบอื่น และมีสิ่งตอบแทนแบบอื่นมาให้กับเราครับ สิ้นสุดไปแล้วนะครับสำหรับผู้โชคดีของช่วง Lucky Comment ที่ถูกคัดเลือกมาโดยน้องแพรและน้องเอฟ ในครั้งหน้าเราจะมารู้จักผู้โชคดีจากช่องทางแฟนอาร์ตกันบ้าง มาดูกันว่าผลงานของใครเข้าตามิโอรุมากที่สุด แล้วพบกันนะครับ
สำหรับใครที่ต้องการส่งแฟนอาร์ตโปเกมอนประเทศไทยในจินตนาการของฉัน ให้แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับ วาดภาพและกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ส่งมาที่กล่องข้อความ Messenger ของ Facebook Fanpage Pokémon Imaginary Thailand นะครับ
สำหรับใครที่ต้องการเสนอไอเดียสร้างโปเกมอน แต่ไม่มีทักษะการวาด สามารถเขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ โดยเสนอเป็นคำจำกัดความ สาม คำ ที่มีอย่างน้อยหนึ่งคำที่แสดงถึงความเป็นไทย หากไอเดียของใครโดนใจ ทีมงานของเราจะสร้างสรรค์เป็นภาพโปเกมอนน่ารักๆให้ครับ
โลกโปเกมอนของเรายังรอทุกคนอยู่นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อทำให้โลกจินตนาการของเรายิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะครับ Pokémon Imaginary Thailand ขอบคุณครับ